อยากให้คุณแพรรี่เปิดสอนกับพวกการบริหารจัดก,การการขายของออนไลน์ดีิฉันไม่อยากหลอกลวงคนอื่นนะดิฉันไม่อยากหลอกลวงคนอื่นเพราะการขายของออนไลน์นะไม่ต้องไปเสียตังเข้าคอร์สเลยนะถ้าต้นทุนมึงไม่มีมึงทำไม่ได้หรอกมึงทําไม่ได้หรอกมึงอย่าไปเพรเจอร์มึงอย่าไปเชอร์เจอร์พวกที่ไปเข้าคงเข้าคอร์สแล้วก็มานั่งเครียดไลฟ์กันคนดูหคนสิบคน มึงทำไม่ได้หรอกมึงจะไปเอาคนดูมาจากไหนขนาดกูคนตามเป็นล้านไลค์ขายของคนดูสี่ห้าร้อยแล้วคนตามมึงสี่ห้าร้อยคนจะดูมึงไลค์ขายของกี่คนกูถามมึงแค่นี้แหละมึงก็ต้องตื่นก่อนมันเพอเจอร์อีคนที่รวยคืออีคนที่เปิดคอร์สสอนมันรวยที่มัน,ลนหลอกหลอกหลอกกันนะ่ะมันพามึงไปนั่งอบรมพูดอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น มึงจะไปขายยังไงไม่มีคนติดตามเออถ้าแนแนะนำเรื่องไอเดียเรื่องอะไรอะ่ะได้แต่พูดเรื่องการขายไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้สเตปมันต้องไปสเตปมันต้องไปเรียนรู้เรื่องการทำคอนเทนต์ก่อนการสร้างตัวตนก่อนเรื่องขายเอาไวท้ทีหลังเลยมึงตัดเรื่องการขายของไปก่อนเลยตัดไปก่อนเลยไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะอย่าเพอ้อเจอ้อ อันดับแรกคือหาคาแรคเตอร์ตัวเองให้ได้ก่อนถ้าจะไปเรียนนะไปเรียนเรื่องการสร้างตัวตวนไปเรียนเรื่องการทำคอนเทนต์การมีคาแรคเตอร์กล้าแสดงออกหรือเปล่ากล้าแสดงออกไหมตัวเองแล้วตัวเองมีคาแรคเตอร์อะไรที่มันนา่า <ๆ S 1> สนใจทำไมคนที่เป็นอินฟูคนที่มีคนติดตามเยอะ <projections> เขาถึงแบบมีคนแบบติดตามเขาเพราะเขามีคาแรคเตอร์ เขามีคาแรคเตอร์แล้วคาแรคเตอร์เขาไม่ซ้ำใครคาแรคเตอร์ Character เขาเป็นภาพจํำความเป็นตัวเขาถ้าพูดถึงคนนี้คือพูดถึงเพราะอะไรอ้อย่างด,ดิฉันคนนึกถึงแพรี่เพราะอะไรแพรรี่เคยเป็นอดีตพระมหาภัยวันเป็นปรเรียน9ก้าที่ศึกมาแล้วเป็นกระเทยมันไม่มีคนเป็นถ้าศึกมาเป็นปรเรียน9้าแล้วเหมือนคนอื่นทั่วไปติดภาพความเป็นประโยคก้า ใส่สูตรมันจะมีพวกประโยชน์เก้าออกมาแต่งตัวหล่อๆไปวันๆหนึง่งหรือแม่ก็ไปทำงานรับราชการอืทำอะไรไม่เป็นอายเกาะแม่ไม่กินไม่มีคาแรคเตอร์ขายอะไรแต่นี่มันไม่มีประเรียนกเนกเนนเเ้าที่เป็นกระเทยมันมีคนเดียวแต่จริงๆมีเยอะพระที่เป็นกระเทยอย่ามีเยอะแต่มันปกปิดกันแต่ที่ตึกออกมาแล้วแบบเปิดเผยแบบนี้มีคนเดียว มันมีคนเดียวไงภาพมันก็ชัดคาเล็เตอร์มันชัดแล้วยิ่งแบบยิ่งแบบมาแต่งตัวแบบแกนโอเพนนิ่งใส่วิกแต่งหน้าทาปากยิ่งไม่มียิ่งไม่มีมันไม่มีใครเป็นมันไม่มีใครเป็นแล้วมันเป็นมันก็เลยทำให้คาเล็เตอร์เรามันชัดมากเข้าใจเปล่าอืม ไม่ใช่กูไม่ได้วีนมึงก็ต้องตื่นก่อนเขากําลังพูดเรื่องว่าเมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ดิฉันน่ะเอออยากให้ดิฉันแบบเปิดคอร์สสอนการขายของออนไลน์การวางแผนการอะไรดิฉันก็บอกว่าพักก่อนพักก่อนต้องอยู่กับชีวิตจริงก่อนของบางอย่างอะ่ะมันต้องพูดว่าอะไรอะ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะที่จะทําได้อะ่ะเข้าใจไหม วงเล็บนะถ้าคําว่าออนไลน์นะถ้าคําว่าออนไลน์ถ้าการค้าขายทั่วไปสอนได้บอกวิธีการบริหารการจัดการได้อันนี้บอกได้สอนได้แนะนําได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีคําว่าออนไลน์พ่วงท้ายอันนี้ต้องคูณ2และความยากความยากคูณ2คูณ3แล้วมันยากเพราะคนทั่วไปคนทั่วไปที่ไม่ได้มีต้นทุนเรื่องอยอดฟอลโล่คนติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงตัดไปเลยมึงอย่าไปคิดอยากขายของออนไลน์ ยากก่อนจะมาคิดเรื่องขายของออนไลน์ไปคิดเรื่องการสร้างคาเลคเตอร์ก่อนคุณต้องไปคิดเรื่องการสร้างคาเลคเตอร์สร้างช่องก่อนสร้างช่องแล้วทำคอนเทนต์ที่มันมันแบบมันน่าสนใจก่อนถ้าคุณจะเป็นครีเอเตอร์นะถ้าคุณจะเป็นครีเอเตอร์คุณต้องมีคาเลคเตอร์ที่มันหรือคุณต้องทำอะไรหรือคอนเทนต์อะไรที่มันน่าสนใจก่อนไม่ต้องไปเสียเงินเรียนฟรี อย่าไปเสียเงินที่ไปเรียนคอร์สและสุดท้ายแล้วเขาต้องซื้อของเขาและมาขายอะ่ะมึงมึงไม่ได้อะไรนะอันนี้พูดอันนี้พูดด้วยความหวังดีคุณไม่ได้ไรหรอกอีที่ไอคงไอคอนอะไรอะ่ะขออนุญาตพัดพิงนะที่ที่ตอนเนี้ยที่ยังคดีความยังไม่จบกันมีบอสบางคนยังอยู่ในคุกในตลาดในตารางก็มันเป็นแบบนี้แหละมันหลอกขายฝานัน มันให้เราไปเข้าคอร์สเรียน70กว่าบาทก็จริงแต่พอไปเข้าคอร์สแล้วสุดท้ายแล้วจบคอร์สแล้วอยากลองเลยไหมคนมันไปอยู่ในนั้นมันได้แรงบันดาลใจใช่ไหมเขาพูดเขาพูดแบบอะไรอะ่ะเขาพูดกอกหูกอกหูมันก็แบบแบบโอ้โหเกิดแบบพลังเกิดแรงบันดาลใจเอ้ลองวะก็หลอกขายของให้ซื้อของมันเพื่อที่เราจะได้แบบมาลองขายมาอะไรขายฝันทั้งนั้นคนขายได้คืออีคนที่มันเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่มันเป็นแม่ทีมที่มันเป็นบอสที่มันอยู่ระดับชั้นบนๆคนที่เป็นคนที่โดนหลอกคืออีพวกที่ตาสีตาสาที่ไปนั่งเรียนไปเข้าคอร์สเขาไม่เน้นขายตรงพวกนี้เขาไม่เน้นขายตรงไม่ได้เหมือนดิฉันนะอย่างดิฉันเนี่ยขายตรงดิฉันขายเองขายปลาเน้นกลุ่มลูกค้าอันนี้เรียกว่าขายตรงแต่พวกที่เขาทําส่วนใหญ่เขาไม่ได้เน้นขายตรงเขาเน้นสร้างสร้างแม่ขายแม่ขายลูกขาย เน้นขายให้ให้พวกกันเองอีพวกสบายคืออีพวกที่อยู่ระดับบนบนปล่อยสต็อกได้ปล่อยสต็อกได,สได้สบายอีพวกที่สวยคืออีพวกที่อยู่ในระดับล่างๆที่พี่สต็อกสินค้ามาแล้วขายไม่ออกขายไม่ได้ทุนจมเงินหายพวกที่อยู่ระดับล่างตาย <c oughs> อันเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าธุรกิจขายฝันที่ฉันไม่ทำยังไม่ทำนะยุคนี้ต้องระวังต้องระมัดระวังนะคะมันมิดมันเยอะมิดมันเยอะมิดมันเยอะค่ะ ก่อนที่คุณจะคิดขายของนะคุณสร้างคุณสร้างตัวตนให้ได้ก่อนคุณต้องแข่งขันกับคนอื่นช่องใน t i ๊กต็มีเป็นแสนเป็นล้านช่องมีเป็นแสนเป็นล้านช่องคุณก็ต้องคิดให้ได้ว่าคุณจะขายอะไรที่คนเขาจะซื้อคําว่าขายอะไรเนี่ยไม่ได้หมายถึงขายของนะแต่ขายคาแรคเตอร์ขายความเป็นตัวคุณที่เวลาคุณโพสต์คลิปหรือเวลาคุณลงอะไรไปแล้วคนสนใจอย,อยากดู พร้อมที่จะเข้ามาเข้ามารีโพสตให้เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ให้เพราะรู้สึกว่าคอนเทนต์ของคุณมันสนุกมันน่าติดตามมันน่าสนใจคุณทําไปเลยคุณทําไปเลยดิฉันเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนเป็นพระดิฉันเรียนรู้เรื่องวิธีการสร้างตัวต,วตวนตั้งแต่ตอนเป็นพระนันนี่ดิฉันพูดตรงๆดิฉันเป็นครีเอเตอร์ตั้งแต่ตอนเป็นพระดิฉันเป็นอาจจะเป็นพระแบบหัวสมัยใหม่หน่อยซึ่งคนอาจจะมองว่า ดีไม่ดีสุดแล้วแต่นะดิฉันให้คนวิพากษ์วิจารณ์ดิฉันไม่มีปัญหาเพราะว่าดิฉันเป็นพระเราเป็นพระเราอยู่บนฐานความศรัทธาของคนพฤติกรรมเหมาะสมไม่เหมาะสมโอเคทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้เลยแต่ว่าดิฉันเป็นแบบนี้ดิฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เป็นพระอะไรที่พระทั่วไปไม่ทําไม่บุกเบิกดิฉันทําดิฉันเป็นพระไม่กี่รูปที่ที่เป็นที่เป็นวีล็อกอะ วีล็อกเป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์นะดิฉันไปทํางานแต่ก่อนดิฉันอยู่กับหมอปลาดิฉันไปอ่าหมอปลาชวนดิฉันไปไปปราผีบ้างไปปราผ้าบ้างดิฉันก็ไปดิฉันก็เริ่มเริ่มมีโกโปรมีโกโปรตอนนี้ก็ยังมีนะโกโปรอะนอนอยู่โกโปรยังมีนะอีตํานานอีกล้องโกโปรอะยังอยู่นะถือกล้องโกโปรแล้วก็ไลฟ์สดไปคนดูเยอะมาก คนเริ่มติดตามเริ่มติดตามมีทั้งเสียงด่าและเสียงชมมีทั้งเสียงด่าและเสียงชมแต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้แต่ถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดนี้คุณต้องรับให้ได้นะคนบางคนน่ะถ้าคุณอยากเซฟความรู้สึกตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณแบบใจคุณใจคุณไม่พร้อมคุณอย่าอยากเป็นยูทูบเบอร์คุณอย่าอยากเป็นติ๊กต็อกเกออย่าอยากเป็นครีเอเตอร์ ถ้าคุณเป็นคนแบบใจบางมาก <Okay. S 1> ไม่ค่อยจะแบบทนต่อคําวิพากษ์วิจารณ์หรือคอมเมนต์อะไรที่คนดา่าคนว่าอย่าเป็นอยู่เฉยๆสวยๆ,ๆไปเก๋ๆไปใช้ชีวิตแบบออฟไลน์ Off line <Okay. S 1> ไปเพราะถ้าคุณอยากเมื่อไหร่ที่คุณคิดคุณอยากจะมาเป็นคนดังคนมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลอินฟลู fo, หรืออะไรก็ตามแต่ที่จะมีคนติดตามคุณต้องรับให้ได้ทั้งเสียงด่าและเสียงชมซึ่งดิฉันนะ่ะเรียนรู้มาตั้งแต่ตอนเป็นพระ โอ้ยฉันโดนด,ด่าเยอะมากอันเนี้ยมันก็เป็นข้อดีที่มันทําให้เรามีภูมิมาตั้งแต่ตอนนั้นดิฉันอยู่ในทุกดราม่านะคะทุกคนดราม่าเป็นร้อยดิฉันกล้าพูดได้เลยว่าดิฉันผ่านดราม่ามาเป็นร้อยอาจารย์เบียร์ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดิฉันนะคะถ้านับกันตั้งแต่ตอนเป็นพระนั่นน่ะดิฉันผ่านมาเยอะกว่าเออโทรกับบอลลารโทรมาเหรอ เธอชอบโทรมาเครื่องนี้เขามันมันโทรแล้วตับมันฉันตั้งหมดอันนี้ไว้เนี่ยมันตั้งหมดนอนหลับมันตั้งหมดนอนหลับนี่มันตั้งหมดนอนหลับไว้มันตั้งบมดนอนหลับไว้ค่ะที่รักเออโทรมาจริงด้วยผัวโทรมาตอนตอนหนึ่งทุง่มผัวโทรมาตอนหนึ่งทุง่มก็เธอชอบโทรมาแล้วมันไม่มันไม่เตือน ถ้าไม่ได้กดดูอะไม่รู้เลยนะน่าจะไปตั้งไว้ตอนไหนไม่รู้ว่าว่านอนตอนเนี้ยหมายถึงว่าปิดเสียงรบกวนไวอ้อ่ะตอนเนี้ยแล้วมันก็เลยแบบอืมเออเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมไปหมดแลวเดี๋ยวไปเอาที่ชาร์จแบตก่อน นั่นแหละทุกคนมันมีข้อดีข้อเสียนะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะถ้าคุณจะอยู่ตรงจุดเนี้นั่นแหละอืมเออผ่านมาดราม่าผ่านมาร้อยแปดพันเก้าเรียนรู้แล้วก็เติบโตมาเพราะดราม่านี่แหละมันทําให้มันทําให้ทัศนคติเราเติบโตได้นะคุณต้องใช้ประโยชน์จากมันนะดราม่าเนี่ย การที่เราเจอดาราม่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่บางอย่างดาราม่ามันเกิดเพราะหนึ่งเราวิธีคิดเรายังวิธีคิดเรายังมีปัญหาตักกะบางเรื่องเราบกพร่องคนในสังคมถึงรู้สึกไม่เห็นด้วยกับบางเรื่องบางอย่างที่เราพูดหรือการกระทําบางอย่างที่เราทํานั่นแหละมันสอนเราถ้าเราไม่เรียนรู้จากดาราม่าเนี่ยเราจะไม่เติบโตแต่ถ้าคนฉลาดซึ่งหลายคนฉลาดนะดิฉันสังเกตเนี่ยอ,อินฟูอะไร คนฉลาดฉลาดตรงที่เรียนรู้จากดราม่าที่เกิดกับตัวเองก็เอาไหนไหนดราม่ามันก็เกิดแล้วก็เรียนรู้ดราม่าที่มันเกิดเอ๊ะเราผิดเรื่องนี้ทําไมคนถึงทัวถึงมาลงเราเพราะเราแสดงความคิดเห็นแบบนี้พูดแบบนี้ทําแบบนีแ้แสดงว่าในในคำพูดเราความคิดเห็นเราหรือการกระทําเรามันยังมีบางอย่างที่มันที่มัน อีชาวเน็ตนี่แ,ล e แหละอีชาวเน็ตเนี่ยบางทีมันก็สอนเราเพราะว่าบางเรื่องความคิดมันเก๋วกว่าเราความคิดมันเลิศก,กว่าเราเราก็ต้องยอมรับนะเพราะาเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลในบางเรื่องบางบางประเด็นบางดาราม่าคนอื่นเขาคิดดีกว่าเราเขามองเขามองได้ครอบคลุมกว่าเราเราก็ต้องรับฟังเขาแล้วก็เอาความคิดเห็นเขานั่นแหละมาปรับปรุงวิธีคิดของเราให้ทัศนคติเราดีขึ้น คนฉลาดต้องมองแบบนี้ไม่ใช่ว่าเออพรามีดราม่าอะไรก็ไม่ไม่สนสีไม่สนแปดไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เราก็ต้องเติบโตจากดราม่าไปด้วยเนี่ยวิธีคิดเขาถ้าคุณจะเป็นอินฟูคุณจะอยู่ตรงจุดนี้นะคุณก็ต้องคุณต้องเรียนรู้นะคะคุณต้องเรียนรู้แล้วคุณก็จะอยู่ได้คุณจะยืนได้ระยะยา,ยา,ยาวดิฉันตั้งแต่เป็นพระมหาภัยวันมาตั้งที่คนรู้จักนะ เอาที่คนรู้จักเลยแรกๆเลยนะตั้งแต่อายุ22อะ22ตอนนี้34อะ12ปีแล้วดิฉันอยู่กับโซเชียลมาเนี่ย12ปีแล้วดิฉันมีชื่อเสียงก่อนเป็นพอสอด้วยซ้ำนะม่ใช่ดิฉันไม่ใช่พึ่งมามีชื่อเสียงตอนไม่ใช่ดิฉันไม่ได้มาพึ่งมีชื่อเสียงตอนที่เป็นพอสอนะแตท่ที่มันบูมสุดเลยก็คือตอนที่เป็นพอสอแต่ก่อนหน้านั้นดิฉันมีชื่อในสื่ออยู่แล้วทุก ทุกประเด็นทุกรามา่าเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรดิฉันออกรายการทีวีปกติตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิดช่องอมมพลทนคุณพุทธาอภิวันเป็นคนเป็นคนแจ้งเป็นเป็นคนอะไรอ่ะเป็นคนเป็นคนให้กำเนิดพระมหาภัยวันนะหมายถึงว่าใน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 โลกของสื่อที่ที่คนรู้จักในวงกว้างเนี่ยพี่พุทธาอภิวันนะ่ะเป็นคนผ่าคลอดให้ดิฉันนะ พี่พุทธาอภิวัะเป็นคนผ่าข้อเทยดิฉันนะตั้งแต่รายการต่างคนต่างคิดดิฉันเริ่มเป็นที่รู้จักจากรายการต่างคนต่างคิดของคุณพุทธาอภิวันแล้วก็ค่อยๆขยายไปไปรายการพี่จอมขวัญรายการคมชัดลึกของพี่จอมขวัญดิฉันไปรายการคนคมชัดลึกนะเปลี่ยนพิธีกรไปสามคนดิฉันไปรายการคมชัดลึกนะพิธีกรถูกเปลี่ยนไปสามคน ดิฉันอยู่ในทุกเวอร์ชันค่ะทุกสมัยตั้งแต่ยุคแรกเลยตั้งแต่ยุคแรกเลยก็คือพี่จอมขวัญพี่จอมขวัญเสร็จแล้วก็มาพี่โมนายพี่โมนายเสร็จแล้วมาพี่พอาร์ตเอกลัตตะเคียนนุชพี่อาร์ตเอกลัตตะเคียนนุชเสร็จแล้วก็มาพีา่ที่เขาให้ต้นไม้ดิฉันเนี่ยใครวะอ,อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรวะ ยี่ให้ต้นไม้ดิฉันดื่มเต็มเต็ก็ไม่ออกใครวะพี่ตาณารกอนเออพี่ตาณารกอนเอออืมหายมาหมดฮะไปตั้งแท็กน่าๆอะไรป่าไอ้ดิฉันแบตข้างนอกมันอยู่ตรงเดี๋ยวไปเอาอีกไปเถอะ เออนั่นแหละทุกคนอยู่ในทุกยุคทุกอะไรเนี่ยเราให้ฟังว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายแบบที่พวกคุณคิดนะมันไม่ได้มันต้องแลกมาด้วยอะไรหลายอย่างนะการเป็นคนที่มีคนรู้จักมันมีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสียนะคะคุณต้องพร้อมที่จะแลกนะถ้าคุณคิดว่าโอ้เป็นคนดังก็ดีคนจะได้รู้จักเยอะๆเออมึงมึงคนรู้จักมึงเยอะก็จริงแต่คนเขารู้จักมึงเขาไม่ได้มีแต่คนที่ชอบมึงนะ คนที่รู้จักมึงก็คือมีทั้งคนที่ชอบมึงและคนที่ไม่ชอบมึงมีทั้ง f อฟมีทั้งป้าข้างบ้านทำอะไรนิดหน่อยก็เป็นประเด็นแล้วนะถ้ามีคนรู้จักเยอะต้องระมัดระวังการกระทาพฤติกรรมคำพูดอะไรนะเออเป็นคนมีชื่อเสียงไปใช้ชีวิตในสังคมวางตัวไม่เป็นไปทำพฤติกรรมไม่น่ารักกับใคร ถ้าเป็นคนปกติอาจจะแย่หนึ่งระดับแต่ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงคือแย่สามระดับสี่ระดับไปเลยนะบอกให้บางคนคิดว่าดีเป็นคนมีชื่อเสียงอะแต่ถ้าเออถ้าค่อยๆเอาแต่ถ้าวางตัวไม่ดีก็คือมึงดับเลยนะดับไปเลยนะฉะนั้นเป็นคนธรรมดาดีอยู่แล้ว <c oughs> มึงจมดินเลยนะจมธรณีเลยนะบอกให้ถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วทําอะไรที่มันแบบ ที่มันแบบไม่ดีอะทำพฤติกรรมที่มันไม่ดีที่สังคมเขารู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่มันแย่อ่ะ